ช่วงตอนนี้ ตั้ง mark มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้คือโซ่ล้อลิ้นใหม่นะครับโซ่ล้อลิ้นใหม่ สูตรของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันของช่างแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในการตั้ง mark ของแต่ละรถแต่ละรุ่นก็ จะมี mark ที่แตกต่างกันไป นะครับอย่างของ Vulcan 1500เนี่ยก็จะมีขีดตัวนี้ แล้วก็มีขีดนี้แล้วก็ TF TF ก็คือ Timing Front นะครับ นะฮะ จะมี แบบนี้นะครับขีดหนึ่งแล้วก็จะมีขีดหนึ่งแล้วก็ TR TF Timing Rear ก็จะเป็นหลังนะครับ หลังหน้าผมจะตั้งข้างหลังก่อนนะครับ mark ของ Vulcan 1500เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ที่ฝาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะ มีตัวชี้ อยู่ตรงนี้ อันนี้ตัว 88 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 97 นะครับเป็น 97 ขึ้นไป mark ก็จะเหมือนอยู่ตรงนี้ของเหมือนของ 400 800 900 นะครับจะ mark ก็จะอยู่กับฝาเหมือนกัน จะอยู่กับฝาที่ตั้ง นะครับ อันนี้ ตั้ง mark เรียบร้อยแล้วครับ สูบหน้า ผมจะตั้งสูบหลังก่อนแล้วก็มาสูบหน้าเพื่อที่เราจะปล่อยสูบหน้าทิ้งไว้แบบนี้เลย นะครับ mark ที่ถูกต้องเนี่ย สังเกต cam นะครับ cam ต้องคว่ำหมดก็คือ วาล์วปิดทั้งหมดนะครับ นะวาล์วปิดทั้งหมด ส่วน ด้านหน้าก็จะเป็นวาล์วเปิด นะฮะ อันนี้วาล์ว ID เปิดนะครับ วาล์ว ID จะเปิด ครับผม อันนี้มาถึงตรงที่ สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ balancer รถทุกคันมี balancer หมดครับทุกวันนี้ฮาร์เลย์ก็มี balancer ฮาร์เลย์นี่มี balancer 2ตัวหน้าหลังเลยครับสูบหน้าสูบหลังเลย นะครับ อันนี้รถญี่ปุ่นก็จะมีอยู่ตัวเดียว อันนี้เราสังเกตดูนะครับ flywheel เนี่ยล้อแม่เหล็กเนี่ยเรา ตรงแล้วนะครับตอนนี้เราตั้งตรงแล้วนะครับอยู่ที่สูบหน้าแล้วก็ balance เนี่ยจะต้องอยู่ที่สูบหน้าเช่นกันนะครับ คราวนี้ สังเกตยังไง นี่ครับเห็นไหม แล้วก็ mark ตัวนี้ไม่ตรงกันนะครับนี่ตำแหน่งนี้ อันนี้ยังไม่ถือว่าตรงกันนะครับ ยังห่างกันอยู่ประมาณ3ฟัน4ฟัน เดี๋ยวผมจะต้องแก้ไข นะครับ ต้องแก้ไข เดี๋ยวไปแก้ไขก่อน